สิ่งหนึ่งที่เด็กๆอนุบาลของโรงเรียนรุ่งอรุณเฝ้ารอคอยตั้งแต่ยังเป็นน้องอนุบาล1และอนุบาล2ก็คือการเรียนมวยไทย ซึ่งเป็นวิชาสำหรับพี่อนุบาล3อายุ 5-6 ขวบ ที่จะเรียนกันในช่วงบ่าย สัปดาห์ละครั้ง ครั้งละ1ชั่วโมง เพราะตื่นตาตื่นใจกับชุดมวยไทยของพี่ๆ นอกจากนี้เด็กๆยังรับรู้ว่าการเรียนวิชามวยไทยคือสัญญาณบ่งบอกว่าพวกเขากำลังจะเปลี่ยนผ่านจากน้องอนุบาลไปสู่การเป็นพี่ประถมต้นต่อไป อาจารย์วิชิตชี้เชิญ ปราชญ์ด้านภูมิปัญญามวยไทย ได้วางรากฐานการเรียนมวยไทยให้กับโรงเรียนรุ่งอรุณไว้แต่แรกเริ่มว่า แก่นแท้ของวิชามวยไทยคือ ความเป็นมวย ซึ่งก็คือมีความฉลาดเฉลียว รู้จักแก้ปัญหา องอาจ แข็งแกร่ง กล้าหาญ อดทน ขณะเดียวกันก็มีความกตัญญู เสียสละ และอ่อนน้อมถ่อมตน การสอนมวยไทยของโรงเรียนรุ่งอรุณจึงไม่เน้นทักษะมวยหรือการต่อสู้ แต่ใช้หลักของมวยไทยมาเป็นเครื่องมือสร้างความเป็นมวย ให้เด็กๆรู้ว่าตัวเองมีดีอะไร จนเกิดเป็นความภาคภูมิใจและเห็นคุณค่าในความเพียรของตัวเอง
เทอมแรกก็เน้นเรื่องการรู้จักตัวเอง กับธรรมชาติที่เล่นต้นไม้ อุปกรณ์ต่างๆ ที่ให้เขาได้ใช้ร่างกายที่เป็นธรรมชาติของเขามากที่สุด ให้เขาปีนป่าย เน้นปีนป่ายการปีนต้นไม้ จากต้นที่1ไปต้นที่2ต้นที่3จากต้นไม้มีเชือกห้อยมีตะข่ายผูกเขาก็จะเริ่มทำได้หลากหลาย แล้วก็ สนุกสนาน แล้วก็พอเขาสนุกสนานขึ้นเขาก็รู้สึกมั่นใจกับสิ่งที่เขาลองทำ เทอม2เราก็ใส่เงื่อนไขใส่โจทย์ที่ท้าทายขึ้นไปบนพื้นฐานหรือทักษะที่เขาทำได้ เช่น ปีนขึ้นไปบนต้นไม้นะ แล้วลงมาทางปมเชือก เขาก็ต้องไปปรับความสัมพันธ์ระหว่างเขากับธรรมชาติที่เขาเล่นด้วย ให้เข้ากัน เด็กทำซ้ำไปซ้ำมา เขาก็จะได้แง่มุมเรื่องการคิด การแก้ปัญหา ความรอบคอบ การสังเกต พอเขาทำได้ เขาก็จะรู้ว่าอ๋อการทำได้แต่ละครั้ง มันไม่ใช่ทำได้ในครั้งเดียว มันต้องเพียร มันต้องซ้ำ มันต้องสังเกต อันนี้เป็นคุณค่าที่จะติดตัวเขาไป แล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้กับทุกเรื่อง ทุกโอกาส และทุกขณะ นั่นแหละค่ะ ก็คือคุณค่าแท้ๆของมวยไทยของเรา
ทุกคนเห็นหนูแน่
ธรรมชาตินี่จะสอนเขาอย่างดีเลยคือว่าถ้าเขารีบเขาก็อาจจะพลาด อย่างการปีนสะพานเชือกมันจะมีกิ่งไม้ขวางเยอะพวกติดเร็วติดไวก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้ก็คือ ต้องสังเกต ต้องทบทวนไอ้เงื่อนไขเหล่านี้จะทำให้เขาชะลอและกลับมาเรียนรู้กับตัวเองได้กลุ่มที่ยากหน่อยก็คือกลุ่มที่หนูยังไม่พร้อมหนูไม่ไหวอะหนูกลัว ก็ถือว่าชื่นชมเขานะที่เขากล้าบอกว่าเขาติดขัดเรื่องอะไรอันนี้ก็ถือเป็นสปิริตเหมือนกันเขารู้จักตัวเอง เราก็ได้ครูบาอาจารย์ก็คือครูวิชิตเนี่ยค่ะครูวิชิตก็บอกว่ารอบคอบ รอบด้านรู้จักปัญหา เราก็ถือว่าเป็นสติเบื้องต้นของทั้งตัวเด็กแล้วก็ตัวครู
หนูสู้ขนาดนี้ก็ไม่ต้องช่วยสิ ไม่ช่วยได้ไงอ่ะเอามาลูก
เมื่อเจอกิจกรรมที่ยากหรือรู้สึกว่าทำไม่ได้ แม้จะกลัวๆกล้าๆร้องไห้บ้าง ลังเลบ้าง แต่ครูกลับพบว่าเด็กๆไม่ยอมถอย ไม่เคยบอกว่าไม่อยากทำ แล้วพยายามสู้ในแบบของตัวเอง
ร้องแต่ก็อยากทำเพราะว่ารู้ว่าเพื่อนทำได้มันเห็นความพยายามจริงๆแล้วมันเป็นคุณค่านะว่าเขาเห็นแล้วว่าเพื่อนมีความพยายามพอเพื่อนพยายามเสร็จแล้วก็ทำได้ เขาก็พยายามอยู่แต่เขากำลังสู้กับไอ้อาการกลัวของตัวเองมันก็เลยออกเป็นปฏิกิริยาว่า ไอ้การสู้ของเขามันออกมาเป็นน้ำตาอาการสู้ของเขามันออกเป็นสีหน้าที่ซีดเฝื่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็ไม่เคยถอยเพราะเขาสู้ไงคะเขาเรียกว่ากัดไม่ปล่อยแล้วพอทุกครั้งที่เขาลงมือทำเขาก็รู้ว่าความสำเร็จมีจริง ความพลาดก็มีจริง พลาดก็เป็นเรื่องธรรมดา พลาดได้สำเร็จได้มันก็เลยไม่อิดออดกับเรื่องเหล่านี้
ตอนอ.1 นี่ภูผาก็จะเป็นเด็กตัวเล็กๆ ตัวผอมๆหน่อยตัวเล็กๆ นิ่งมาก ตอนเริ่มเรียนมวยไทยเนี่ยเขาจะนิ่งมากเลย คือส่วนหนึ่งอีฟคิดว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าเขายังทำไม่ได้อะพอเทอม2ก็รู้สึกว่าค่อยๆดีขึ้น คือไออาการที่เขาเริ่ม ไม่อยากทำเนี่ยมันน้อยลง เขาเริ่มสู้กับมันละ ทำมีอะไรเขาก็ทำแต่ยังทำไม่ได้นะเทอม2เพราะว่า ร่างกายเขาแขนเขาก็ยังไม่พร้อม แต่ว่าใจเริ่มมาละ แต่มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เป็นการปีนเชือก แล้วก็ ทำครั้งที่1ไม่ได้ผ่านไปสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์2สัปดาห์3เขาก็ทำอีกทำมันเรื่อยๆจนวันหนึ่งเขาทำได้ ด้วยแขนของเขาเองเนี่ยแหละ เรารู้สึกว่าตั้งแต่นั้นมาเนี่ยมันเป็นจุดเปลี่ยนว่าเขา ออกมาละ เขาเติบโตด้วยตัวของเขาเองแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไม่กลัวอีกเลย
แรกๆนี่เขาก็นิดๆหน่อยๆก็จะปล่อยแล้วไม่ทำแล้วพอ เห็นใครทำได้เขาก็อยากจะทำอะครับนะก็ต้องช่วยหน่อย <laughs> อย่างที่บ้านก็มีไอตัว ขนเชือกก็คุยกับครูประจำชั้นครูอีฟนะครับแล้ว ขาดไอ้พวกกล้ามเนื้อมือ ขาได้แล้วพอเตะฟุตบอลเนี่ยเหลือมือ ก็ไป ปรับปรุงสถานที่ที่บ้านหน่อยหนึ่งให้เหมาะกับการใช้มือแรกๆเขาก็ ไม่ไหวไม่ได้ดึงตัวโหนขึ้นไปอะไรเงี้ยฮะก็ทำสักครั้งสองครั้งอ่ะต่อไปก็ฉิวฮะก็โอเค
คือสิ่งหนึ่งที่เห็นแล้วเรารู้สึกดีมากๆกับการเรียนรู้ของเขาคือ มันมีข้อพลาดแน่นอนเพราะว่าเขายังไม่ค่อยแข็งแรงยังไม่ค่อยแม่นยำในการใช้ร่างกาย แต่เขาก็ไม่เคยที่จะไปหยุดพักหรือบอกไม่เอาจากที่เขาเคยพูดว่าเขาไม่พร้อมอันนี้ไม่มี เขาก็จะลุกขึ้นยิ้มแล้วเขาก็จะขอทำใหม่ เอาอีก ขอใหม่จากที่บอกยังไม่พร้อมเป็นคำว่าขออีกครั้งเขาเปิดประตูการเรียนรู้ของเขาสำเร็จแล้ว
ความเป็นมวยไม่ใช่เรื่องของการต่อสู้กับใครอื่น แต่เป็นการต่อสู้กับตัวเอง เป็นการผจญภัยภายในใจของตัวเอง การเผชิญอุปสรรคที่ต้องก้าวข้ามด้วยตัวของเขาเอง ทำให้เด็กๆเรียนรู้ว่า เขาไม่ต้องรอคอยให้ใครมาช่วย แต่เขาสามารถทำได้ สุดท้ายคือความภาคภูมิใจ มองเห็นคุณค่าของตนเองและคุณค่าของความเพียร ซึ่งจะเป็นพื้นฐานสำคัญในการดำรงชีวิตของเขาต่อไป